ใจเหรอ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้เจ้พอนด้าเพิ่น
จอยป้าลุง
มาเก็บผักพี่น้อง
สบายดีจ้ะพี่น้องเมื่อนี้เราจะกินอาหารไทยนะคะ วันนี้จะมาเก็บผักวันนี้ผักนั่นนะสับผักงามกระดอกกระเดี่ยงามโพดงามโพงามบักโมบักแตงงามแต่งามวาพี่น้องเบิ่งในต้นมะพริกก็งามงาม
เนาะใบก็บักใหญ่ งามกรอกกระเดี่ย
หักย่านแต่มันไอ้นี่ย่านแต่มันกูดเนาะ เราต้องระวังมันกูด มึงเนี่ย เสียดายกาดมันกระสิถิ่มกันเนาะ
แม่น
เก็บเอาบสู สับผักงาม
สบายดี เอาตัวอ่อนมาแล้ว <laughs> ตัวแก้ว
ตัวเกมก็กินก็หยาบเลยเนาะ <laughs> เห็นว่ามันงามก็
ความงามพี่น้องสิตัดให้พี่น้องเบิ่งความงามของมันนะ
ตัวอ่อนมันน่ากินได้
นี่ ความงามของผักนางพี่น้อง
ใหญ่กว่าคนอีก
นางไปเห็นในตลาดนะหัวบ่ได้ใหญ่ปานนี้แล้วก็เจ้าขายแต่หัวน้อยๆ อันนี้ใหญ่งามเบิ่งพี่น้องว้า
ใหญ่แห่งขนาด
เปิ ดในห้องเอาอาณาโทรศัพท์
โอ้ยจะพอเปิด ไงป้อหัวบักใหญ่เนาะ
งามแท้งามหว่า
นี่
ป้าจะตัดมันเห็นบ่มันออก
ใบก็บักใหญ่หนึ่งใบก็
ออกไปกินอีกบ่ เอากินบ่บ่ นี่อ่อนอ่อนอ่อนมันเนาะ
ยู
เอาตัวอ่อนมันกิน
ตอนนี้ก็พอเลย
ฉัน
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ใหญ่แท้ใหญ่วาสับไปผัด
แม่น ผัดกินตอนแดงเนี่ย
แมน
สบายดีป้าลุงดู
นี่แหละกินอาหารไทย
ละ
นี่ มะพริกนางกะงามงามกำลังขึ้นโอ้ยอย่า
บ่สนนะฮะเนาะ
แม่ว่า
ไปเห็ดไปลูกเอาดอกเดียวก็กินบ่เบิดแล้ว
ออกเลยลาน
บักหลายๆบ่
สบายสบายดีป้าลุงนะลูก
บักหลายๆก็กินบ่เบิดดอก
มาลาเอ้ย
ป้าสวัสดีป้าลุง ฮะ
สวัสดี
สบายดีป้าลุง
อะไรป้าลุง
สบายดีป้าลุงอ่ะนะพี่น้อง
เต้นดองดองดองอยู่
ได้ มันงามมักพริกหน้านางก็สิหักออกนะคะ มักพริกหน้ากำลังงาม นี่แหละพี่น้อง คนหมักปลูกเห็นงามเห็นอีหยังงามก็มีความสุขแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหมักปลูกหมักปลูก
มาปลูกแต่บ่มากินนะกินก็น้อยเดียวกินกะ
มัน
กินเอ้ยมันเน่า
ตัวนั้นไม่มีมีแต่นี้นะ
ตัวไหนไม่มีเอ่ย
นี่ออกแล้ว ต้นนี้ก็มีต้นนี้ก็ไม่มี
พริกกำลังสวยงามสวัสดีค่ะ
ไม่มีไม่มีเตี้ย มีมีตัวนี้ตัวนี้มีนี่ไงนี่ไง
ต้นมะฮุ่งก็กำลังงามกำลังขึ้น
หุ่งกำลังงามพี่น้อง
ไง
จะไปเก็บขนาดต่อนะคะ
ไม่มีไม่มี
สะออนแต่มะเขือเทศพี่น้องเอ้ยความบดกของเสียดายมันหล่นจะจะได้สิแก้ได้ปะ
แล้วก็บอกออกนะกูเนี่ย
เบิ่งไหนพาพี่น้อง
ไผ
ก็ยังว่าปลูกอยู่บ้านนะมันหมักโล
มาเบิ่งไหนสู้เพิ่นเบิ่งไหน
ไผ
เบิ่งไหน
สวัสดีพี่น้อง
ความดกของมะเขือเทศนะ
เนาะงามเกิน
โคตรโหดกกระดกโคตร หมากไงพ่อมนะพี่น้อง
ขายได้ดิ
สะพงามแท้
นี่
ทานตะวันก็สวยนะคะ
ดกเกิน
ดอกนี่งาม
เก็บแนวไว้
มัน
ก็ไปหว่านอยู่นะ
เหี่ยวไวเนาะ
เหี่ยวไว้
ดอกงามเหี่ยวไว
เนาะมันสวยนี่บ่ได้นี่พี่น้องนี่ ทานตะวันนี่สวยบ่ งามคืออีหลาบ่คะนี่ค่ะงามคือกันค่ะ คนกันงามนะคะคนปลูกก็สวยดอกไม้ก็สวยอันนี้แก่แล้วก็ไปเก็บ
ดอกใหญ่เนาะ
เก็บไว้เอาแนว
เก็บไว้ทำพันธุ์
นี่ นี่เสียดายได้ได้ต้นเดียวมันบ่ติดมันบ่ออกพี่นายอันนี้พี่นายส่งมาให้ได้ต้นเดียว
งามเนาะตัวนี้กันนะ
งาม มันสิคล้ายๆกับอันนี้แหละมันจะออกหลายดอกนี่
แต่มันสีคนละอย่างนะ
เออมันเป็นไอ้
มันออกมันออกสีลายยังสีแดงแบบ
สีแดงทานตะวันเออทานตะวันสีแดงอันนี้พี่นาย
อันนี้เองยังจะ
เมล็ดพันธุ์นะพี่นายส่งมาให้
คือออกดอกป่ะ
มันบ่ค่อยออกพี่น้อง แล้วก็กระหล่ำเรือไอ้ก็กุหลาบเลื่อยแล้วก็บ่ออกจากต้น
ต้นนี้
อันนี้นะเป็นของนางที่นางสั่งมาก่อนแต่ของพี่นายบอกว่าเป็นยังบ่ออก อันนี้จักดอกยังจำบ่ได้
ต้นดอกไม้ก็งามพี่น้อง
จะไปพาดอกไม้แม่ตะลูกโอ้มันสิตาย
<laughs>
มันกำลังออกดอกนะ
ต้น
เก็บขนาดก่อนนะคะ
ตุย
ม่วงมันเป็นดอกเป็นด่าง
เอาน้ำตักน้ำนะโทษนะเฮ้ย จะว่างามจ้ะ เปิดน้ำให้แน่เป้
ยังสุมากินขนาดนะสู่ ตายแล้ว
ปาดงัวเข้ามากินผัก
เปิดในเฮ้ยเทียนล้าง
งัวมากินก่อนคน
ขนาดจะ หดจะเมื่อยเปลืองเงือติคะ งัวเอาขนาดก่อนไปกินมันละพี่น้อง
งัวมา งัวมาลอยให้กินเลย
งัวมาลอยกินขนาดเบิดละ
นั่นแหละบ่อยู่แต่เฮือนเนาะไปแต่หันไปนี่บ่ได้ค่อยอยู่เฮือนซุมื้อนี้ งัวเขามากิน
ใครเล่นหมูกินมักพริกก่อยออกสินั่งไห้เด้อ
โอ้คันมาเขามากินบ่เนี่ยโอ้งัวน่ะบ่
ตั้งไก่มาอยู่นี่ไก่
ใส่มีไข่บ่
เฮ้ยหมักมอนดำนี่นะ มอนดำดิมอนดำมอนดำมอนด
เก็บคะน้าไปผัดนะคะ
ผัดกินตอนแดง
ำ
แหม วันนี้เราจะกินอาหารไทยค่ะพี่ดอกค่ะ
มอนดำมอนดำมอน
ผัดคะน้าจ้า
สำนีกับพ่ออะไรนะพ่อกินแล้วล่ะ
โอ้กินมาเบิดดอกสำนี้กะ
แม่นป้าพี่น้องไปเฮ็ดกินกัน อ๋อ พี่น้องกำลังสิทำกับข้าวกินเย็นนะคะวันนี้กับกุ๊กปีซาเหมือนเดิมนะคะถ้าเป็นอาหารไทยต้องเป็นกุ๊กปีซานะจ๊ะ ก็สิมีไข่เจียวมีผัดผักแล้วก็มีผัดกะเพราก็กินหลายอย่างได้สู เจริญอาหารแท้
สีม่วง น้ำมันหอม
กระทะอันนี้มันบางเนาะ
บางคนบาง
ไข่เจียวนะคะ ต้องมีไข่เจียวว่าเด็กๆกินยากแน่เพิ่นมักกินไข่เด็กน้อยนะต้องกินไข่เจียวนะคะ ติดติด
กระทะมันบาง
บางแห้งบางสับสักกะสีพวกกระทะเวียดนี่นะ พวกเอาเทปรอนเทปรอนไปใส่จ้ะ
เด็กไม่
ซื้อเทปรอนมาใส่นะ สุกยังคะ
ใหม่
สุกสุกจนหมายนะคะไม่ปีนหรอคะ ตีลังกาพึบแล้วก็ตกออกออกไปข้างนอกนะคะตกใส่หน้าเจ้าของ
อย่างนี้
อันนี้เห็ดบ่เป็น พยายามอยากเห็ดเห็ดบ่เป็นเนี่ยญาติมันตกออกไปข้างนอกพี่น้องเวลาไอ้ปีนไข่เนี่ยสะบัดไข่ได้ไหม เอาโซซีมืออยู่จังหวัดตกข้างเตาว่าจะ
เอาจารย์ไปหา
ใส่จานปีน อ่าได้เสย นี่ค่ะพี่น้อง
ยังใหม่จักหน่อย
เรียบร้อยนะคะไข่เจียวนะคะ
เนาะได้
นี่ค่ะสีสันไข่เจียวไปตะกินบ่ครับพี่น้องค่ะแล้วก็เป็นการผัดผักนะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะผัดผักผักที่เขาไอ
ผัด
เก็บมาจากสวนนะพี่น้อง กะเพราเราเก็บมาจากสวนแล้วก็เก็บมาจากสวนค่ะซื้อแต่ไก่กับหมูนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
มีผัดกระเทียมมันหอมไหมเนาะ
ผัดตุนที่ให้กระเทียมมันทำไมก่อนเหรอ
ให้มันหอมจังใส่ผักเนาะให้มันเหลืองๆก่อน
บ่ สูตรพวกนี้ต้องผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ อ๋อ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 
กระทะมันบาง
กระทะบางแห้งเลยกระทะเวียด
กระทะ กระทะมันแบนมันเลยแต่นะมันสี
<coughs> แม่น มันบ่คือกระทะเฮาผัดอดีตเนาะเฮาผัดอยู่กรุงเทพ
กระทะเล็กอะไรเล็ก
เชฟกระทะเหล็กนะคะ เพิ่นเคยเป็นเชฟอยู่เทียนทะเลร้านนี้ก็ล่ะ
ๆขอบทะเลซีฟู้ด
ของทะเลซีฟู้ด
ขอบขอบทะเลซีฟู้ด
ขอบขอบทะเลเป็นกุ๊กอยู่ขอบทะเลซีฟู้ดแล้วก็เป็นกุ๊กอยู่ ตลาดกลางก็เป็นนิตยาเนาะ
อยู่
นิตยาตลาดกลาง
ประชาอุทิศโอ้ยไล่ไล่หมอง
แล้วกับประชาอุทิศก็เป็นร้านอย่างว่าประชาอุทิศก็อยู่โดดเติบเลย
ยกทะเลน่ะ
กุ๊กไทยด้วย
เพิ่นเดินเหตุงานอยู่กรุงเทพเพิ่นเดินสายเป็นกุ๊กพี่น้อง พอได้เหตุงานอันนี้ส่วนใหญ่เหตุงานเป็นกุ๊กจ้ะ
แต่แต่ลงทำงานไม่ได้เห็นกับเขาวอย่างเดียว
แม่น แล้วก็เคยเปิดห้านขายเองเป็นขายพวกข้าวผัดอย่างนะพี่น้องอาหารตามสั่ง
ขายอยู่อย่างก็รัชดา
รัชดาซอยสิบนะคะ
ขายดีอยู่แล้ว
แล้วก็ย้ายไปขายอยู่วงเวียนใหญ่ค่ะ น้ำตาลใส่ไปแล้วรสดี ขาดไม่ได้คือผงนัวนะคะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายกระเปือง
ใส่ร้ายก็แซ่บใส่หน่อยก็บ่แซ่บ
แมนแต่เขาบอกว่าใส่หลายก็อันตรายค่ะ
ซอสภูเขาทอง
ได้หลายกว่า
แล้วก็น้ำมันหอย มันขวดยังยังเยอะน้ำมันหอย
มักเนื้อแซ่บเลยเนาะใส่น้ำมันหอย
แม่นขาดก็ได้ในการหมักเนื้อคือน้ำมันหอยนะคะ
มันสิเนื้อมันสิออกแดงๆเวลาหมักยาก เนื้อมันสิบ่มันสิบ่ดำมันสิแดงงาม
หนึ่งเมนูนะคะ ผัดผักเสร็จแล้วพี่น้องต่อไปก็จะเป็นผัดกะเพราหมูนะคะ กำลังลงมือค่ะ เชฟปรีชานะคะ
เออ เนาะพริกกับกระเทียม มีเพชรอยู่บ่ล่ะ นิดหน่อยแท้
เด็กน้อยอยากกินน้ำ
ผัดให้มันหอมก็พี่น้องจากใส่เนื้อสัตว์ลงไป
สูตรของเพิ่นเนี่ยต้องผัดกระเทียมดนๆก่อนนะคะ ให้มันหอม
โดนอะไรก็ใหม่ <laughs> ผัดไปผัดมาใหม่ซับ ผัดพอหอมพอ โดนแล้วมันสิใหม่ ใหม่แล้วก็คมมือ ใส่หมูเนาะ
ใส่หมูลงไปจ้า
อยู่ร้านอาหารเนี่ยเสียงกระโลงโคงเกงปุ๊บปังปุ๊บปัง
ปักรับ
กระทะ
กระทะผัดผัดง่ายเนาะกระทะกลมเนาะผัดง่ายเห็ดหยังก็ง่าย
กระทะเล็ก
ลงมือผัดแล้วค่ะ ผัดกะเพราสูตรปีซานะคะ
ซีอิ๊วดำเลยนะ ดำสมสื่อ
อ่ะเขาจะซื้อซีอิ๊วดำปะคะ
ใช่เลยก็ดำดำ
เส้นกับซีขาวเลยดิ
อืม ภาษาซีอิ๊วขาวมันก็จะคือสีดำซะ
ดำแต่ดำบ่แห้ง
บัวขาวแต่ผิวดำนั่นไง
มันก็จะ มันก็จะคือซอสอย่างนี้แล้ว
นี่เป็น
มันก็จะคือซอสภูเขาทองอยู่แล้วสีขาว
หัวหอมไม่ใส่น้ำดังเหรอ
ใส่น้ำหลังแล้ว ใส่น้ำปลาพี่น้องใส่ทุกอย่างที่มี จากแซ่บ
ปลารสดีแป้งนัว
จากแซ่บบ่แซ่บใส่ทุกอย่าง
ข้าวคั่ว ระดับเชฟก็ต้องอร่อยสิคะ
แต่ก็บ่เคยถึงถึงลูกค้าติเลยพี่น้องเนี่ย แต่เขาสิตีในใจเขาจักแล้ว <laughs> เขาบ่กล้าบอก
แล้วก็ ก็มากินเรื่อยอยู่บ่เลย
เออลูกค้าประจำรายอยู่ได้
แต่ว่าแซ่บ
จ้ะ
เฒ่าแก่ก็บ่เคยให้อีกเวลาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดงาน
แต่ว่าแซ่บอยู่เลย
เฒ่าแก่เพิ่นว่า
ขนาดไป
จ้ะ
เป็นตาแซ่บอยู่ได้
แน่ใจว่าแซ่บนี่พี่น้อง
แซ่บแน่นอน
สูตรเพิ่นใส่กะเพราลงไปจ้ะ
กะเพรา
กะเพราเก็บจากสวนนะคะพี่น้องครับ
หาเยอะ
บ้านนั้นน่ะบ่อึดกะเพราได้เฮือนไผก็เกิดมันเกิดเองบ่ได้ปลูกพร้อมมีอยู่สุบอนตามข้างทางก็มีปัดไปบ้านอำมาลานะฮะใบกะเพรายากยากพี่น้อง
หลาย
มันบ่เกิดทั่วบ้านก็บ่เกิดเป็นเป็นหยัง
บ้านนี่หลายโพด
ในบ้านนี่มีอยู่สู่เฮือนมันเกิดทั่วทีปไปเลยอ่ะ เกิดจากธรรมชาตินะบ่ได้ปลูก
แต่บ่หอมดอกกะเพราใบเขียวๆนะ
สีม่วง
เออใบสีม่วงๆนะหอม
สีม่วงกระลายเด็กทงหน้ากระลาย ว้ายเป็นตาแซ่บอยู่เด้ เสร็จแล้วพี่น้องวันนี้เราจะไปกินข้าวนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟจ้ะพี่น้องวันนี้ข้าวข้าวไข่มีไข่เจียวมีผัดผักแล้วก็มีผัดกะเพราหมูสหมูชิ้นจ้ะพี่น้อง กินอาหารไทยนะครับนี่พอลาอยากกินอาหารไทยจ้า
กระเบิดแต่ว่า
สบายดีกันจ้ะพี่น้องจ้า
ไปป่าลุงไปป่าลุง
สบายดีจ้ะพี่น้อง
อยากก็สบาย
กิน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 มาได้จ้ะพี่น้องมากินข้าวนี่กับอาหารไทยนะคะ
สบายดีจ้ะ
นี่กับครอบครัวนะพี่น้อง
อืมอืม
อยากกินไข่
เอาเซฟมาเนี่ย เซฟเพิ่น เซฟมาจากไทย
มาเอาบ่วงตักมาลูก
เชฟกระทะเหล็กจากไทยนะครับ
กิน
กินกินกิน
ตักเอาในไฟนะดำ
ตักเอา
ตักเอาได้
เอาโทรศัพท์ไปหาเด้อจวดไปมันก็แอ่งเลย
อืมอืม
ลูกได้หรอ
ทำไปเบิ่งคือกัน
ไปหาก้างกับเป้งไปหาก้างบ่ หาก้างกับปูอะ
เอามาเด้อโทรศัพท์เพื่อ มาฮะก็ไปอ่ะ โทรศัพท์ไปหลิงเบิ่ง
เอออะไรจะมาลูกเขาจะให้
กับเสียงลง รักกันรักกันเสียงลงค่ะ
ฮะ
เอาลงมา
กินกินกิน
อืมและ
ผัดกะเพราก็มีอย่างนี้
กินกินจ้ากินข้าวเยอะๆนะคะ
อืมอืม
เย่เพิ่นไปเอาผักอยู่
กินเบิร์ดหมด
จ้ะ
พี่ก็ลงมือถ่ายเลย
เอาเด้อกินเด้อเอาเด้อ
เขาเอาเอาหวีมาหวีผมให้มันแห้ง
มาแล้วจ้าเก็บผักมานะครับผักขึ้นช่ายสวยมากค่ะ ในผักขึ้นช่ายนั่นเป็นต้นหนึ่งนะความงามของมันนะนี่ ต้นใหญ่ขนาด เป็นคนหมักกินผักนะคะต่อให้กินผัดกะเพราก็ต้องกินผักนะคะ
ทุกอย่างขาดผักไม่ได้
เดี๋ยวบ่วง
ผักบุ้งในตู้นะเป็นยัง
ตั้งเรื่องหลับ เดี๋ยวทำทำ
หวานบ่
มันคือผักแล้ว
เอาเห็นบ่
แซ่บตาไข่เจียว นะ
เป็นไง
แซ่บกว่าไข่ทอด เราจะไปน้องมากินข้าวน้ำกันยามค่ำไหมน้อง จับมาดีลูก
อันนี้
กิน กินยังไงไว้
กินข้าวไปน้ำหนังฟังข่าวแตงโมไปนะ
มีมีจะกินนะบ่ได้ค่อยเว้านะคันได้กินนะ
นั่ง
นางอะไรนะให้พ่อยิงให้
แซ่บไปน้อง แซ่บอะไรกินกับปากมันติ่ง
แซ่บจนเว้าบ่ออกนะ แซ่บจนเว้าบ่ออก มันว่า
จับละ
มันคำใหญ่เด้อ คำใหญ่เด้อ โอ้ แซ่บบ่
แซ่บพี่น้อง จะไปฝากบรรยากาศสั้นนี้ก็จะพี่น้องจ๋า ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม ฝากติดตามช่องบาวซีด้วยค่ะบาวซี เอ็กซ์ สองนะคะ
ไม่ได้กินนะ
สวัสดีค่ะสบายดีพี่น้อง
บายตาลุงบายตาลุง
สบายดีจ้ะ